อ่ะครับวันนี้เราจะมาพบกับการหัดขับรถของคุณสมหวังศรีประเสริฐนะครับ
แล้วรถน้อยเนี่ย
กับรถคันนี้ เขาจะพาเราไปเที่ยวไหน เดี๋ยวตามไปดูกัน
เอาเอาฝาในออกก็สิ
ตอนนี้ต้องกลับรถให้ก่อนครับเพราะเขาขี่ได้แต่ทางตรงครับ ทางเลี้ยวขี่ได้ไหมครับ
ได้
เหรอ
เดี๋ยวจะเลี้ยวให้ดู
ครับเดี๋ยวไปดูกันตอนอีกทีตอนตอนตอนวิ่งเลยดีกว่า นะครับนี่ก็เป็นบรรดาคนที่มาให้กำลังใจกันนะครับ ลูกหลานครับเต็มบ้านเลย <laughs> พร้อมหมาน้อยอีกจำนวนหนึ่ง
นู่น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 
ไปแล้วครับออกตัวแล้ว ครับออกตัวไปแล้วครับ กระดืบกระดืบไป หมามองตามอย่างเป็นห่วง
ลูกชิ้นทำไมไม่ตามแม่ไปอ่ะ
เราคิดบอกไปตามเดี๋ยวฟั่มใส่
ไม่อยากกลับบ้านแล้ว
อ้าวเป็นไงบ้างครับหลังจากไปขี่มาแล้ว
มองแมงมองแมง
<laughs> มาอีกภาษาแปลกๆมองแวงมองแวง
ไม่อย่างเงี้ย ไม่อย่างเงี้ย มองแมงมองแมง เหนื่อยไปหมดเลยละโอ้โหเนี่ยกำจนหูมือแดงเลย
แต่ว่าเหมือนมันจะเข้าคอยาก
โอ้ย
เออจริงๆถ้ามีของมาถ่วงเนี่ย มันก็จะดีขึ้น
ดีขึ้นมีของก็จะถ่วงขึ้นไง
ตรงตรงตรงจุดที่เรา
เอกนั่งไปกับแม่เด้
อ่าได้ได้ได้ ไปเดี๋ยวเรานั่งไปด้วยกันเลยครับ
เขาเปิด
นะครับ
มองมองด้วยความตะลึง
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนตำแหน่งเป็น
แอลไปเปล่า
คนละขับแล้วครับ
แอร์มาเร็ว
มีผู้โดยสาร
มาปล่อยมาแต่อุ้มมันมา
สองคนข้างหลังกำลังตอนนี้กำลังทำการเรียกหมาอยู่
กินแล้วน่ะ
เอาหมาไปด้วย เดี๋ยวพาไปเที่ยวทุ่งนาด้านหลังกันครับ
สู้ตาย
ไหนสู้ตายด้วยเป็นไงไหนสู้ตาย จะพาคนไปหัดขับครับ
โอ้ยได้แม่ครับ
เดี๋ยวไปขับตรงนู้น ไอ้วันไอ้ไอ้นั่นน่ะปลากินปลาหัวหน้าเขื่อนน่ะ
<laughs>
รถมันเยอะ
ไม่มีรถนั่งที่นั่งไหม
นะครับผู้โดยสาร
โหพอดีเลยนะ
นี่จ้าเอ๋
แอะเอาหน่อยมา
แอล อันนั้นนี่นี่นี่จะมาหาพี่เหรอไม่ต้องมาแล้วอยู่นั่นแหละ
ของแอลเหรอเนี่ยตะกร้าเนี่ย
แอล
ไปกันเถอะ
เอาผ้าก่อน
นี่อันนี้เป็นผู้สังเกตการณ์นะครับ
เจ็บเท้าเดี๋ยวแม่
เอาแล้วครับ หมากี่คน
เออเบาเบา โค้งเยอะจัง แม่เวียนบอก บรรทุกแม่เวียนบอกโอ้โหจะบรรทุกกันนี่ดีจังแต่คนนั้นบอกเขาไปต่อตั้งสี่หมื่นนะไอ้
โอ้
บอกสี่หมื่นโอ้ยถูกตังเลย มาที่ร้านรถไง เดี๋ยวกูขับไม่ได้กูจอดขายแม่งเลย
สี่หมื่น
สี่หมื่น กูไม่สนนะ
พร้อมรถ กำไรเห็นเห็น
นี่สองหมื่นสองหมื่นพันแล้ว
เอาสี่หมื่นไม่กำไรไง
แอลอย่ายืนบนหัวก็เลยสิ แอล แอล โอ้เนาะเดี๋ยวก็โจรลงไปหรอก เดี๋ยวแม่ขับ
เดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปสั้นๆสัก สิบวินาที
แอลลงมานั่งข้างล่างมา โอ้โหขนาดมึงอยู่ข้างบนมึงยังมองซ้ายมองขวาเนาะไปข้างซ้ายข้างขวาอยู่นั่นน่ะ อีห่านี่
ก็เองบังมันไงตรงกลางอะ
อืม มึงขับเองไว้ปะ แอลปะ
หูปิว
ดูมันเนี่ย อันนี้ลงมาลงมา
มาแล้วครับตอนนี้ถึงจุดสตาร์ทนะครับ ที่จะทำการฝึกขี่ครับ โดยมีน้องแอลนั่งหลังไปเป็นเทรนเนอร์
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
bye bye ไปแล้ว ตอนนี้เป็นทางตรงยาวครับ ค่อนข้างปลอดภัยไม่มีรถ อ่าครับตอนนี้ก็ ระหว่างรอคนหัดขับรถกลับมาครับก็มี ของว่างระหว่างทางเม็ดบัวครับ แฟนลงไปเก็บมาเมื่อกี้ ไหนดูซิคุณสาวิตรี แหมได้ดอกด้วยไง ก็ ระหว่างรอก็ต้องเดินตามไปดูครับ ขี่ไปไกลเหลือเกินหายไปจากสายตาแล้ว
จะไม้ตีมัน
อ่ากลับมาแล้ว
มันจะไม่ให้ขับรถ มันไม่ ฮะ อะไรนะ มาหัดขับรถ มาหัดขับรถโอ้
<laughs> ไปถึงไหนมาเนี่ยเนี่ย
เกือบสุดคลองปูนอ่ะ
ไกลจัง
อ๋อโอ้ไกลอยู่นะสองสองสองเกือบสามโลอ่ะ
อืม เกือบสุดคลองไอเนี่ยมันไม่ให้แม่ขับอ่ะ
หน่อยอ่ะ
มันเห่าอ่ะ
มันเห่าไง
เออ
ไม่มีใครอยู่กับมันไง
มาแล้วมาแล้วเนี่ยแหละตัวนี้แหละที่ที่ประตูโดดไปอ่ะ ว่าไงตีตา
อ๋อ
อย่านะ
อ่ะเต็งครับ
ไปแล้วเข้าไปแล้ว
อ่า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 
แล้ว
แล้ว
เอาละหมามีเรื่องกันแล้ว
ไอ้ไม้
มานี่แอลมานี่
มา นี่ดิ อย่านะ
แหม
ยิ่งขับไม่แข็งแรงอยู่
<laughs>
เอ๊ะ
หมาตามครับ
แล้ว
ชวนเขาทะเลาะกันตลอดทาง มันไม่ยอมมันจะไม่ให้แม่ขับ เอาแม่งอยู่นั่นแหละ
บอกขับไม่แข็งเลยไปเอาตามพี่เอกมาขับหน่อย
เหมือนขับรถรถเก่งอ่ะ
อืม
มันเอาไหมเนี่ย
มันไม่เคยเห็นไงไม่เคยเห็นแม่ขับไง
เอานั่นแหละ
ปกติมีแต่คนขับให้นั่ง
ดูแล้วเอาเอาทางออกมาตรงนี้
เดินมาจากไมโอ้โหตั้งไกล
แล้วเพลินๆดีเดินดูนี่เขามาตีปลาช่อนอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ได้อะ
อืมเขาบอกได้ตัวแล้ว